สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่าย มาดูกันค่ะมา สวัสดีและสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแกงอะไร สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านแม่นมชีวิตเรียบง่าย แม่นมจะแกงผักปังนะใครรู้จักผักปังมั่งซื้อไว้สองวันเนาะ คือซื้อไว้สองวันเนาะวันนี้จะมาทำแล้วนะคะแม่นมจะแกงใส่ แหนมนะคะแหนมก็คือจิ้นส้มนะคะนี่ทางเหนือนะคะ แกงใส่ปลาอะไรก็ได้แต่แม่นมไม่มีปลานะมีแต่ไข่มีแต่อะไรเนาะมีแต่หมูมันไม่โอเคนะ โอเคค่ะลองไปติดตามกันนะคะมาค่ะ เครื่องแกงมีอะไร แม่นมก็มีประมาณนี้นะคะ ไปหาพริกแดงๆซื้อมาไว้หายไปไหนไม่รู้เอาทิ้งหรือเปล่าไม่รู้ ตามหาไม่เจอค่ะ <laughs> แล้วก็มีมะเขือเทศกับมะนาวนะคะ ต้องใช้แทนนะนะมันมะเขือส้มก็มีนิดเดียวเนาะประมาณนี้นะคะ ไปค่ะติดตามกันค่ะ เก็บผักก่อนเนาะเอาผักมาล้างก่อนนะคะทุกท่านค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะไม่ต้อง เด็ดเด็ดผักไว้นะคุณท่าน เอกนะ แกงสักถ้วยเล็กๆเนาะ ไปซื้อพริกมาหาไม่เจองงมาก รู้สึกว่าจะไปเที่ยวนะน้องก็ไม่ได้ไลฟ์เห็นก็แจ้งมานะ อีกอีกบ้านหนึ่งเฝ้าห้องแอดพรไพศาลนะคะ ตอนเนี้ยกับ น้องอะไรเนาะน้องก้อน้องก้ออ่า น้องก้ออีกบ้านหนึ่งเด้อโอ้ย เราอยากได้ผักปังอะ ตัวเองใช้พลังงานเยอะอยู่กับลูกให้นมลูกอะกินหมดหมดเลยไม่ต้องอ้อนแม่ เดี๋ยวแม่ยังไม่ได้ไปนะเดี๋ยวไปซื้อนั่งก่อนเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวก่อน แม่ยังเอาเครื่องไปฝากกับพี่หนูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปตลาดเนาะ ซื้อไปสองวันแล้วเนี่ยไปตลาดสองวันก่อนวันนี้วันอะไรไม่รู้วันเสาร์หรือเปล่า งงหมดแล้วพี่น้องเอ้ยวันเวลา วันเวลาข่อยงงหมดแล้วนะอันนั้นเดี๋ยวเรามาโขลกพริกกันต่อนะคะ โขลกพริกโขลกพริกอันนี้ก็นะเนี่ย แหนมนะคะแหนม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 ก็คือจิ้นหมูนะคะมาค่ะ โขลกพริกกันนะคะ อ่ะ อันนี้ใส่ใส่กะปิไปเลยนะคะใส่กะปิไปเลย กระเทียมใส่ไปแล้วเนาะ กระเทียมก็จะหมดนี่แหละจะไปตลาดอะหลายสิ่งหลายอย่างหมด นี่แหละเครื่องแกงก็มีแค่นี้แหละแต่เปลี่ยนเป็นพริกพริก พริกแห้งกลายเป็นพริก พริกดิบพริกสดอะเนาะแต่เรามีพริกสุกอะมันไปไหนอะมันเยอะมากว่าจะยำหมูยอไม่ได้ยำแล้วเนี่ย เก็บไว้ในถุงอะแยกแล้วเรียบร้อยเราไปอยู่ตรงไหนให้ค้นในตู้เย็นไม่มีอะเนี่ยเมนูเราก็เนาะ อ่าเขาเรียกมีหอมมีกระเทียมอะนะเรากินแบบนี้เราแบบโบราณอะนะนี่บอกแล้วว่าความเจริญอยู่ตรงไหนความวุ่นวายจะตามมา พี่น้องเอ้ยอันนี้เรื่องจริงอะเด้อ ไม่ได้มุดไปตั้งส้มตำอีกแล้ว <laughs> มะเขือเทศไปใส่ส้มตำซะแล้วเนี่ย เยอะมากเลยนะเยอะมาก สองห่อ ห่อละสิบห้าบาทพี่น้องคะ โอ้นี่เลย เยอะเลย โอเควางไว้ตรงนี้นะคะ วางไว้ก่อนอันนี้น้องแมวก่อน ไปค่ะโขลกพริกค่ะโขลกพริกแล้วก็จะตั้งน้ำนะคะ ไม่มีอะไรนอกเหนือไปกว่าจากนี้หรอกพี่ๆน้องๆแค่นี้แหละ เครื่องแกงอะนะ เขาบอกแกงทางเหนือง่ายนะ อย่างเขาทางอีสานเขาจะแกงหน่อไม้โอ้เขาต้องไปหา ย่าย่านางมานู่นนี่นั่นเนาะโอ้เขาทำโอ้โหแต่น่ากินอ่ะแต่บ้านเราไม่มีอย่างนั้นนะ เรายังไม่เคยกินเลยแกงหน่อไม้ใส่ย่านางเนี่ยนะ เดี๋ยวถ้าถ้าสักพักอ่ะ ถ้าหน่อไม้อ่ะปีที่แล้วนึกไม่นึกเลย เดี๋ยวจะไปเดินตลาดถ้าคนอีสานแกงอ่ะเดี๋ยวจะมันเผ็ดไหมคะถ้าเผ็ดอ่ะกินไม่เป็นอ่ะ เผ็ดแบบกลางๆอ่ะกินได้อยู่ ไปค่ะ ไปตั้งหม้อมาค่ะเรามาตั้งหม้อกันนะใส่น้ำก่อนค่ะก่อนอื่นใส่น้ำก่อนค่ะ ก็ใส่พริกเนาะ แกงผักปังต่อไปค่ะแกงผักปังแป๊บนึงค่ะ แบตเตอรี่หมดเครื่องไหนไหนแบตเตอรี่หมดเอาไปเฝ้าพี่ๆน้องๆเรา แบตเตอรี่หมดค่ะ นี่เราก็ใส่พริกแกงของเรานะที่โขลกไว้นะ เหมือนเดิม น้ำล้างครกก็อย่าลืม ใครได้ยินมั่ง เอาเสียงเพลงกลบเพราะอะไร เขามีงานข้างบ้านค่ะ ไวมากนะ บ้านตรงเนี้ยขายไวมาก มีพี่ มีพี่ๆเพื่อนบ้านมามาไวมากอะนะ ตอนนี้เก้าหลังอะเรียบร้อยไปแล้วขึ้นเก้าขึ้นอีกเก้านะเขาขึ้นทีละเก้าหลังอะนะ มีคนมาจองแล้ว ถ้าไม่มีคนมาจองเขาจะไม่ เขาจะไม่ไม่ขึ้นเนาะเขาจะไม่ขึ้นโครงบ้านอะนะ นี่ ตั้งไปนะ ต่อไปก็ปิดฝาค่ะ รอน้ำเดือดก่อนนะประมาณว่ารอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งนะคะทุกท่านปลาค่ะเดือดแล้วนะคะเดือดแล้วเราทำอะไรเราก็ใส่ผักสิคะ เราอะไรเนาะ ใส่ผักปังค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวค่อยใส่เนาะ เดี๋ยวค่อยใส่เครื่องที่ตามไปนะ รอให้เขาเซฟตัวก่อนเนาะ แล้วเครื่องพวกนี้ตามลงไปนะคะ โอเคค่ะ ปิดค่ะ ยาวไปยาวไปค่ะ เดือดแล้วค่ะ ยังไม่สุกนะคะ ปิดก่อนค่ะ เราก็เริ่มเนาะเริ่มให้ผักปังมัน อ่ะใส่ไปเลยค่ะเดี๋ยวรอให้มันเข้าสุกไปในตัวนะ กำลังเดือดนะไปยาวๆเลยค่ะ ฟังเสียงขลุ่ยเสียงแคนไปด้วยกันนะคะ เสียงบ้านๆไปนะคะดนตรีบ้านๆนะคะ จะใส่สมุนไพรอีกหนึ่งตัวนะ เด็ดไปค่ะ รอมะเขือเทศ ลูกดิบๆสุกนะคะ เดี๋ยวเราก็รีดให้เออนั่นเห็นไหมได้ที่แล้ว ฟังเสียงคุยนะคะคุยอีสานหรือว่าคุยภาคเหนือคล้ายๆกันนะคะแคนมั้งเนาะ คุยแคนแคนคุย ปล่อยให้มันเหลืองๆนะเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันนะคะ ไปยาวๆเลยค่ะ ระหว่างรอเราก็หั่น อีกเครื่องหนึ่งจอดให้คุณแมน ไปตลาดตัดหลายอย่างนะ ซื้อหมดเข้าไป ไปทีนี้ก็ปรุงรสแล้วนะคะท่านค่ะจะปรุงรสนะ ก็ใส่ผู้ใหญ่ชูนะคะ ปรุงรสค่ะปรุงรส ผู้ใหญ่ชูไปนิดนึง โอ้แต่เดี๋ยวก็ไปซื้อนะ ปลาร้านิดหนึ่งนะทุกท่าน ไม่นิดละหมดแล้วนะหมดขวดพอดี หมดขวดพอดีค่ะ เขย่าขวดแล้วหมดขวดค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรา ชิมดูรสเนาะ แต่ก็ยังไม่โอแหละ ปิดไว้ แต่ยังไม่มีเปรี้ยวนะยังไม่มีเปรี้ยวเลยมาเราก็ใส่เลย ใส่อะไรนะนี่ค่ะเราไม่ต้องขยี้นะนี่เลย ไม่ต้องขยี้เขาเด้อให้เขาอยู่ตามลำพังเขานะ อืมใส่ไปเลยค่ะ ใส่หอมไปพร้อมๆนะคะเดี๋ยวก็แป๊บๆก็สุกแล้วนะคะแค่นี้เอง ไม่มีมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศไม่พอเดี๋ยวเราก็จะใส่กลิ่นมะนาวลงไปอีกนะคะโอเคค่ะปิดค่ะ ดูเขาเดือดดูเขาเดือด อร่อยค่ะ อร่อยมาริ้นแล้วค่ะ มาริ้นแล้วค่ะ ใกล้สุกแล้วค่ะ ใกล้สุกแล้ว ใกล้สุกแล้วค่ะ ให้เขาเดือดไป อร่อยแล้ว อร่อย โอเค สุกแล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ มาค่ะ ตักค่ะ ตักค่ะ ทุกท่านค่ะ ตักแล้วเราบีบมะนาวใส่ข้างบนหน่อยนะ ว้าว ตักแล้วค่ะ ตักแล้วค่ะ ตักค่ะ ตัก ปิดไฟก่อนนะคะ ขั้นแรกปิดไฟค่ะ หนึ่งถ้วยนะ ว้าวพี่น้องเอ้ย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะนี่เลย นี่คือแกงผักปั๋งนะคะแกงผักปั๋งของคนเหนือนะคะ โอเคค่ะ จั๊วจั๊วเลยนะคะมาค่ะมากินด้วยกันค่ะ แต่แล้วก็สุกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ข้าวค่ะอุ้ยเสียงดนตรีดังดังเนี่ย หยุดอะไรกันไม่รู้เนาะเสียงดังกลุ้มกลุ้มกลุ้มเลยนะเราต้องเปิดเสียงเพลงเสียงเพลงประกบอ่ะนะ ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมาอีกละ ขอเปิดเสียงเพลงประกบก่อนเด้อ มาละมาละได้ยินไหม เมื่อกี้อยู่หน้าบ้านปะเอออยู่ในครัวป้าจีโท นะเราจะเปิดเพลงนี้กล่อมไปนะทุกคน พิณอีสานไม่มีลิขสิทธิ์ ไม่ใช่ว่าเพจนั้นไม่มีนะพี่น้องมีตลอดเด้อ เออเขาเอาเป็นบางบางเพลงอะนะเขาให้เราอะนะอย่าหลงเชื่อเด้อ นะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเหนื่อยค่ะเหนื่อย เหนื่อยเด้อ อันนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ดูดิ เหนื่อยจุ้งเบย เสียงพิณอะไรซ้ำๆซักๆก็ไม่อยากได้ยินเลยนะ เบื่อจู่ๆก็เบื่อไปเลยนะ มันอะไรมันซ้ำซากมันน่าเบื่อนะ พูดถึงเพลงเด้อไม่ได้อะไรเด้อ นะคะ โอ้ ทำไม ไปกินข้าวกับพี่น้องกินข้าวกินข้าวหิวข้าวละ เฮ้ยร้อนพี่น้องเอ้ย ขอกินข้าวก่อนเด้อจ้า หิวมากเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกท่าน โอเคค่ะมาทานข้าวกันค่ะทุกท่านค่ะ มาเด้อหิวข้าวแล้วค่ะ หิวจริงๆอันนี้หิวเรื่องจริงแกงผักปังค่ะ แกงผักปังแกงผักปังถ้าไม่ถ้าไม่เปรี้ยวก็จะใส่ส้มนะ ส้มอะไร ส้มอะไรส้มมะนาวค่ะเดี๋ยวชิมก่อนเมื่อกี้อยู่ในหม้อก็โอเคอยู่นะเนี่ยน้ำก็จะใสๆนะ โอ้แต่อร่อยแล้ว อุ้ยเกือบสำลักพี่น้องเอ้ย โอเคนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ หิวละ ข้าวเราจะเป็นข้าวแบบนี้เด้อพี่น้องค่ะ มะเขือเทศแต่มันเปรี้ยวแล้วนะมะนาวก็ผ่าซีกมาแล้วอะแต่ไม่ได้ลงอะเออ มาเด้อมาเด้อ มาค่ะน่าจะร้อนอยู่นะ มาเลยนะ อร่อยมาก แต่มันไม่หอมมะนาวบีบมะนาวใส่ดีกว่า หนึ่งลูก โอเค อะไร วุ่นวายอะไรตัวเล็กตัวใหญ่ หอมละหอมมะนาวละ โอ้ยมาลินแล้วค่ะ นี่เลย อันนี้ก็แหนมนะแหนมเราใส่เป็นดุ้นอย่างนี้เลยนะเราก็กินอย่างนี้เลยเด้อพี่น้องโอ้ยพริกเป็น พริกเป็นลูกเลยค่ะ พริกมีเป็นเม็ดเป็นลูกเลยค่ะ กินด้วยกันค่ะ กินแกงบ้านๆเนาะผักออร์แกนิกนะว่า ผักออร์แกนิก อร่อยจริงพี่น้อง ไม่พูดเล่นนะอร่อยจริงๆ หอมมะนาว มะนาวหนึ่งลูกโอ้ยอร่อยค่ะโล่งเลยค่ะ ไม่ลืมมาช้อนกลางใหม่ละ ลืมมาช้อนกลางมาสนิท เป็นซะอย่างนี้แหละ โอเคกินด้วยกันนะคะห้องค่ะ กินด้วยกันค่ะ อร่อยเวอร์บอกตรงอร่อยเวอร์ อร่อยอร่อย อร่อยหมดเลย ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนนะคะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่มากดไลค์กดติดตาม และมาอยู่จนจบ อี พี นี้นะคะขอบคุณค่ะไปก่อนค่ะบ๊ายบายโชคดีทุกท่านทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ